อี พี ที่สาม ครั้งที่ 29 วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่สาม บทสวดที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสามยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตะวะเนอนาตะ เป็นทิกัสสะอาลาเมตตะระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโว ติ ภทันภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตถโวจา เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายะภาวิตายะมหุรีกตายายานิกตายวัตถุกตายาโนติตายะปริจิตตายะสุสะ มารัธาเอก ตสานิสังสาปฏิกังคากตะเมเอกา ตสะสุขัง สุปฏิสุขังปฏิ พุชฌติ นะปาปะกังสุปินังปัสสิ ปัสสติ มนุสสานังปิโยโหน ติอมนุสสานังปิโยโหนติเทวตารักขันติ นาสะอัต ขิวา วิสังวาสัทธังวา กะมะติ ตุ ภะ ตุวะ ตุวะทังจิตตังสมาเทยเต มุขวันโนวิปัส สี คติอสัม มุโหการังกโรอุตริงอัปปะ ทิวิต นันโต พรัมมโรกูปะโคหนตุ หนติ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายะพหุรีกตายายานิกตายวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตตายะ สุ สุสมาลทายะอิเมเอกาตสานิสังสาปฏิกังคาอัตโน อะ อัตถิอโนติโสภารณาเมตตาเจโตวิโมติอัตถิ อัตถิ โอติโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิ ทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิ อโนติโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเร หิโอติโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนติโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอติโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโต วิมุตติก กตะเมหิปัญจหากาเลหิอโนติโสภารณาเมตตา เมต ตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพปนาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพภูตาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิ สัพ เพปุบุคคลาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพอัตตะภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติอิ อิเมหิปัญจมะ จะหากาเลหิ อโนติโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิต ตัตตะหากาเลหิโอติโสภารณาเมต เมตตาเจโตวิมุตติ สัพพา อิทธิโยอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอาตนังปริหารันโตสัพเพปุริสาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอาตนังปริหารันโตสัพเพ อริยาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอาตนัง ปริหารันโตสัพเพ อริ อนะริยาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอาตนังปริหารันโตสัพเพเทวาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอาตนังปริหารันโตสัพเพมโนสาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพวินิปาติกาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตนัง ปริหารัน ตุติ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอติโสภารณาเมต เมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิ ทะสหากาเลหิทิสาภารณาเมต เมตตาเจโตวิมุตติสัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายสัตตาอเวลาอภยปนาอานิคาสุขีอัตนาปริหารันโตสัพ เพปัจฉิมายาทิสายสัตตาอเวลาอภยปนาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพอุตรายาทิสายสัตตาอเวลาอภยปนาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายสัตตาอเวลาอภยปนานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอภยปนา อานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอภยปนา อานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพ อุตรายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอภยปนาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตะ สัตตาอเวลาอภยปนา อานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพเอริมายาทิสายาสัตตะสัตตาอเวลาอภยปนาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพอุ ปริมายาทิสายาสัตตาอเวลาอภยปนานิคาสุขีอัตนังปริหารันโต สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอธิ ทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคา สุขีอัตนังปริหารันโต สัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายา สัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจจิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาทิสายา ภูตาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาอภยปนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาอนุติสายะภูตาอเวลาอภยปนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุติสายะภูตาอเวลาอภยปนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ เอทิมายาทิสายะภูตาอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุ ปริมายาทิสายะภูตาอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจจิมายาทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจจิมายาอนุทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพเหติมายาทิสายะบุคาราอเวลาอภยมนา อะนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปะ สัพเพอุปริมายาทิสายะบุคาราอเวลาอภยาปนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพปุปุรัตถิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพ เพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะ ทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปนานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอัตต ภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปนานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลา อัพยาปนาอนิคาสุขีอัตตนาปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปนาอนิคาสุขีอัตตนาปริหารันโต สัพเพ ทักขินายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลา อัพยาปนาอนิคาสุขีอัตตนาปริหารันโตสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลา อัพยาปนาอนิคาสุขีอัตตนาปริหารันโตสัพเพ อุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลา อัพยาปนาอนิคาสุขีอัตตนาปริหารันโตสัพ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาปัจฉิมายาทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยามนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาอุตรายาทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยามนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพพาทักขินายาทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพพาปุรัตถิมายาอนุทิสายะ อิทธิโยอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปนา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพา อุตรายาอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาทักขินายาอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาเหติมายาติสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาอุ อุปริมายา ทิสายะอิทธิโยอเวลาอภยาปนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตติมายาทิสายะบุนิสาอเวลาอภยมนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาทิสายะบุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายะบุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตติมายาทิอนุทิสายะมุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะบุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายะบุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายะบุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพเหติมายาทิสายะมุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ อุปริมายาทิสายะปุนิสาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรติมายาทิสายะ อริยาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาอเวลาอภยปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะ ทิสายะอริยาอเวลาอภยามนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอภยอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ ปุรัตติมายาอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปนา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ อุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ เฮทิมายาทิสายะอริยาอเวลาอภยาปนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ อุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะอริ อนะริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตติมายา อนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจจิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายาทิสายะอนาริยาอเวอเวลาอภยาปนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรา อุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปนา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายะ หิสายะเทวาอเวลาอภยามนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายะหิสายะเทวาอเวลาอภยามนาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะ หิสายะเทวาอเวลาอภยามนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพ สัพเพทักขินายะทิสายะ เทวาอเวลาอภยามนาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยามนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยามนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเฮทิมายาทิสายะเทวาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาอภยามนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายา อนุทิสามนุสาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะมนุสาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายะมนุสาอเวลาอภยามนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสา ยะมนุสาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายาติสายะมนุสาอเวลาอภยามนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุ อุปริมายาทิสายะมนุสาอเวลาอภยามนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะวินิปาติกาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายะวินิปาติกาอเวลาอภยามนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอภยามนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายะวินิปาติกาอาเวลาเพมนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะวินิปาติกาอาเวลาเพมนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะวินิปาติกาอาเวลาเพมนา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายะวินิปาติกาอาเวลาเพมนาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายะวินิปาติกาอาเวลาอภยบรรณาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเอทิมายาทิสายะวินิปาติกาอาเวลาอภยบรรณาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุป ริมายะทิสย ทิสายะวินิปาติกาอาเวลาอภยบรรณานิคา สุขีอัตตานังปริหารันโต ตุติอิเมหิ ทัสสหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัง สัตสัตตานัง ปิ ปิละนังวัชเชตวาอปิ ละนายะอุป คาตังวัชเชเชตวา อนุปคาเตนะ สันตานังวัชเชเชตวาอสันตา ตาเปนะ ป ริยาทานัง วัชเชตวาอะปริยาทาเนนะวิเหสัง วัชเชตวา อะ วิเหสาสายะสัพเพสัตตา อะเวอเวลิโนหนตุ มาเวลิโนสุขิโนหนตุมาทุกขะทุกขิโนสุขิขัตตาหนตุ มา ทุก ขิขัตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพ สัพเพสัตตา เมตตายาติเมตตา ตังธัมมัง เจ เจตยะตีติเจโตสัพพะพยา ปา ปาตะ ปาทะปะริ ปะ ริยุทธาเนหิ มุจจะตีติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหม วิหารภาวะภาวนานิธิตา สุขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสามทังบุญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันโตสัพพะ สัมปัต ติสิทธิยาทานังทนันโตสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโส ด้วย ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะ อธิษฐานอานุภาพแห่ง ความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยาย บทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและ พระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัย ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพร ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจน วัตถุมงคลที่ <coughs> ที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ